มาสู่โบนัสที่ 3 กันค่ะ วันนี้คุณแอนจะพาทุกๆคนฝึก สมาธิที่เราเรียกว่าการกลับมารู้ทันประสบการณ์มนุษย์ นะหรือเราเรียกว่า awareness of human experience มีภาษาอังกฤษไปให้ด้วยนะ เวลาที่เรากลับมาฝึก mindfulness เนี่ย นะ แน่นอนเราจะต้องอยู่ในความเงียบบ้างนะเราจะอยู่คนเดียว แล้วเวลาเราอยู่คนเดียว อย่างแรกเลยที่มันจะเข้ามาก็คือว่า เมื่อกี้เราเรียนเรื่องร่างกายไปแล้วใช่ไหมร่างกายเราจะ คันจะรู้สึกว่ามันทำไม่ได้หรอกมันจะรู้สึกเหมือนลิงอะ ช่วงแรกๆที่เราฝึก ชัวร์ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่คุณแอนเห็น หลายต่อหลายเคสมากคนที่เข้ามาฝึกแรกๆเนี่ยร่างกายจะเป็นลิงเลยนี่คือหนึ่งในประสบการณ์มนุษย์ มันจะคันมันจะยุกยิกยุกยิกนะเราต้องรู้ทันมันให้ได้ นะสองก็คือเราจะเริ่มมีความคิดเข้ามา ความคิดนั่นความคิดนี่ความคิดนู่น มาแล้วทำให้เรารู้สึกแบบ ความคิดเต็มไปหมดเลย นะกับสาม อารมณ์บางคนอารมณ์อ่อนแออ่อนไหว อาจจะผ่านเหตุการณ์อะไรมานะไม่ว่าเธอจะเจออะไรมานะคะ สามตัวนี้ เราเรียกว่าประสบการณ์มนุษย์นะเพราะเราคือมนุษย์เราไม่สามารถที่จะ หนีประสบการณ์มนุษย์ได้ เพราะเราคือมนุษย์ โอเคไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อน ว่าการที่เรากลับมาฝึก mindfulness กลับมาฝึกสมาธิ กลับมาฝึกการอยู่กับตัวเองเนี่ย เราจะ มีสิ่งนี้โผล่ขึ้นมานะมันเป็นเหมือนประสบการณ์ที่เราเก็บไว้ ถ้ามันโผล่ขึ้นมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคน จำได้ก็คือว่าเฮ้ยเราคือมนุษย์นี่นา เรามีความคิดเรามีความรู้สึกนะ เรามีอารมณ์อะไรต่างๆนะ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเวลาเรารู้ทันเนี่ย เราลองใช้เทคนิคตรงนี้นิดนึงก็คือ ฉันกำลังรู้สึกอยู่ ฉันกำลังคิดอยู่ เหมือนเราเห็นกระบวนการของการเกิดของมัน แต่เราไม่ไปอินกับการที่เป็นมัน เห็นไหม เราลองฝึกสิ่งนี้เรื่อยๆนะ แล้วก็ช่วงเวลานี้ก็อยากให้ทุกคนเริ่ม ลองฝึกพร้อมๆกัน รู้ทัน รู้ทันประสบการณ์ที่มันจะเข้ามาเท่านั้นเอง มีอะไรบ้างนะ 1. ร่างกาย ความเป็นลิงของเรา ความกระสับกระส่าย รู้ทัน แล้วก็ นั่งต่อ 2. ความคิด ทั้งคิดบวกคิดลบเข้ามา ให้รู้ทัน แล้วก็ลอง อยู่กับมันไปก่อน ไม่ต้องตัดสินอะไรทั้งนั้น 3. อารมณ์ อารมณ์อาจจะแบบหงุดหงิด ง่วง อะไรก็ตาม เวลาเรารู้ทันเนี่ย เราเหมือนเราแก้ปัญหาได้ละ 50% เพราะเรารู้ไง นั่นไง มาแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นใครจำได้แล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราไป ลองนั่งกันสักประมาณ 3 นาทีนะคะ พร้อมนะ ไป หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้ายาว อีก2ครั้ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว อีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว เช็คร่างกายของเราให้รู้สึกผ่อนคลาย ตั้งตรง ไม่หย่อนเกินไป ไม่กดดันเกินไป ให้อยู่กลางๆ แล้วให้ทุกคนหลับตาลงช้าๆนะคะ ฟังเสียงครูแนนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราลองมาอยู่กันตรงนี้สัก3นาที เช็คร่างกายตัวเองให้ดี มือวางไว้ตรงไหน ให้เรารู้สึก ถูกจริตกับมัน ช่วงแรกร่างกายอาจจะ รู้สึกอยากขยับนะคะ ให้เราเห็น ให้เรารู้สึกถึงว่าอ๋อโอเค ถ้าเราคันเนี่ยไม่เป็นไรเราก็อาจจะเกาได้นะ แล้วเราก็กลับมาอยู่ศูนย์กลางเหมือนเดิม หรือขาของเราเนี่ยอาจจะเริ่มเหน็บชาให้เราลองยืดแต่เรายังอยู่ ในสมาธิเหมือนเดิมนะคะ ยืดออกนิดนึง อย่าบังคับตัวเอง แล้วก็ อาจจะดึงขากลับมา ใหม่เห็นไหม ง่ายมากเลย เพียงแค่ รู้ตัว นะสิ่งไหนที่เราทำได้เพื่อที่จะให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะใหม่ ก็ทำ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ทำให้การฝึกสมาธิเป็นเรื่อง สนุก นะ enjoy กับมัน หายใจเข้า หายใจออก หากมีความคิดเข้ามานะคะ ให้เรารู้สึกว่า ฉันกำลังคิดอยู่ ฉันกำลังคิด แล้วพอเราเห็นความคิดเนี่ยเราก็ค่อยๆปล่อยไป เหมือนก้อนเมฆ ที่ปล่อยไปมาแล้วก็เขาก็ละลายไป หน้าที่เราคือการกลับมาอยู่ center ตรงนี้ใหม่อยู่ศูนย์กลางตรงนี้ใหม่ ใช้ลมหายใจ เห็นไหมง่ายมากกลับมาใหม่เท่านั้นเอง แล้วก็ค่อยๆยืดตัวเอง แล้วก็ลืมตาขึ้น3นาทีเองเร็วมากเลย นะคะ ตอนแรกคิดว่า3นาทีนานใช่ไหมแป๊บเดียวเองลืมตาขึ้นช้าๆรีแลกซ์ เห็นไหมโลกแบบ สว่างไบรท์ขึ้นมาทันทีแค่3นาทีเอง หลายๆคนบอกว่าไม่มีเวลา เพียงแค่3นาทีก็ทำให้ โลกของเราตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะนี่คุณแนนก็ ลืมตามาก็เห็นอะไรก็ชัดมากขึ้นนกบินผ่านมันมีความเซนส์เร็วมากขึ้นเห็นไหมคะ ใครที่บอกว่าการฝึกสมาธิทำให้เราช้าจริงๆตามงานวิจัยเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่า เวลาที่เราฝึกร่างกายให้ช้าลงเนี่ยแต่ประสาทเราเนี่ยมันจะเร็วขึ้นมันจะรับรู้สิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นแล้วเราก็จะทำงานได้เร็วขึ้นมากขึ้นด้วยเห็นไหม นี่คือผลประโยชน์ของการฝึก mindfulness บ่อยๆนะคะเอาเป็นว่าวันนี้หอมปากหอมคอสำหรับ3คลิปโบนัสที่คุณแนนจัดให้นะแล้วก็ใครที่อยากติดตามเพิ่มเติมก็ติดตามทางช่องทางนี้ที่คุณแนนแปะไว้ให้สะดวกช่องทางไหนไปเจอกันช่องทางนั้นแล้วก็ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขและให้เราฝึก mindful กันสม่ำเสมอนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ